ด็นเศรษฐกิจท่านผู้ชมคะร่วมเลยก่อนหน้านี้มีการขู่ที่จะหยุดให้บริการนะคะถ้าหากไม่ได้มีการขึ้นค่าโดยสารตามที่ขอไว้ตอนนี้ทางขสมก.ก็เตรียมความพร้อมนะคะว่าถ้าหยุดจริงๆเนี่ยจะมีการนำรถเสริมมาช่วยวิ่งในพื้นที่ค่ะ นายกสมาคมผู้ประกอบการรถโดยสารประจำทางหรือว่ารถร่วมบริการขสมก.นะคะนางภัทรวดีกล่อมจรูนบอกว่าหลังจากที่กระทรวงคมนาคมมีการอนุมัติให้ปรับขึ้นค่าโดยสารร่วมรถร่วมนะคะคือ1บาทจากที่ขอไปเนี่ยบอกว่าขอ3บาทแต่ปรับขึ้นมาให้แค่บาทเดียวเท่านั้นนะคะแล้วก็จะมีผลในวันที่10กุมภาพันธ์นี้ ก็คงจะต้องไปพูดคุยละค่ะกับผู้ประกอบการรวมถึงสมาชิกก่อนนะคะบอกว่าจะยอมรับมติของกระทรวงคมนาคมหรือไม่เพราะว่าที่ผ่านมานะคะบอกว่าราคา NGV นะคะอยู่ที่13บาทต่อกิโลกรัม ซึ่งมันก็อาจจะมีการปรับเพิ่มสูงขึ้นในอนาคตแบบขั้นบันไดตามนโยบายของรัฐบาลเนี่ยนะคะ ก็อาจจะทำให้ต้นทุนนั้นเพิ่มขึ้นแล้วก็การได้รับเงินอุดหนุนจากภาครัฐประมาณ 30,000 บาทต่อคันต่อเดือนนี่ถือว่าไม่เพียงพอ เหมาะสมเนี่ยนะคะควรจะอยู่ที่ 80,000 บาทต่อเดือนต่อคัน นะคะโอ้นี่สูงเลยทีเดียวนะคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะยังบอกว่าค่าโดยสารเนี่ยก็จะต้องปรับเพิ่มขึ้นเป็น3บาทตามที่ยื่นขอไปตั้งแต่แรกจึงจะเพียงพอต่อต้นทุนพลังงานแล้วก็จะนำไปปรับปรุงเรื่องการให้บริการด้วย อันนี้ถ้าหากมีการปรับปรุงบริการก่อนแล้วก็มีการขึ้น3บาทเนี่ยประชาชนก็อาจจะยอมรับแล้วก็เห็นด้วยนะคะคุณผู้ชมคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะทางผู้อำนวยการองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือว่าขสมก.ก็บอกว่าได้เตรียมรถประจำทางไว้ให้บริการกับประชาชนในทุกเส้นทางซึ่งถ้าหากผู้ประกอบการรถร่วมหยุดเดินรถจริงๆเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะมีรถมาช่วยวิ่งในเส้นทางต่างๆได้ ขณะเดียวกันค่ะมีการประสานไปยังรถตู้ขสมก.แล้วก็รถมินิบัสด้วยนะคะเพื่อขอให้มาช่วยเสริมนะคะแม้จะไม่เพียงพอกับความต้องการแต่ว่าก็น่าจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนได้ค่ะ การกระตุ้นเศรษฐกิจไทยนี่นะคะก็มองกันว่าน่าจะมีผลใหญ่ๆเนี่ยมาจากการลงทุนของภาครัฐแต่ว่าถ้าหากไปดูการเบิกจ่ายในช่วงที่ผ่านมานะคะทางอธิบดีกรมบัญชีกลางก็บอกว่าไม่ค่อยจะได้ตามเป้าเท่าไหร่นะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยต้องทำให้ได้มากถึง 96% ของงบรวมในปี 2558 นี้ค่ะ อธิบดีกรมบัญชีกลางนายมนัสแจ่มเวหาก็ได้มีการเรียกประชุม 20 หน่วยงานนะคะเพื่อที่จะมาดูเรื่องการเบิกจ่ายก็บอกว่ามีการประชุมกันเกี่ยวกับวงเงินเนี่ยตั้งแต่300 ล้านบาทขึ้นไปจากที่ก่อนหน้านี้มีการเรียกประชุมส่วนราชการที่มีงบเบิกจ่ายมากกว่า 1,000 ล้านบาทไปแล้วนะคะ อธิบดีกรมบัญชีกลางก็ยอมรับว่าผ่านไป1ไตรมาสกับอีก1เดือน1ไตรมาสได้นับตั้งแต่ตุลาคม57จนถึง31มกราคม58แล้วก็เดือนกุมภาพันธ์ปีนี้นะก็1ไตรมาสกับอีก1เดือนก็บอกว่างบเบิกจ่ายของราชการต่างๆเนี่ยถือว่า ไม่ค่อยได้ตามเป้านะคะแล้วก็ต่ำกว่าเป้าหมายด้วยเพราะว่าจะมีการตั้งเป้าเบิกจ่ายงบประมาณในปี58เนี่ยไว้ที่ 96% ของงบรวมทั้งหมด 2,575,000 ล้านบาทด้วยกันนะคะส่วนงบลงทุนเนี่ยค่ะสำคัญเพราะว่าจะเป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจโดยหลักเลยเนี่ยนะคะบอกว่าต้องเบิกจ่ายให้ได้ 87% ของงบลงทุนทั้งหมด 449,000 ล้านบาทด้วยกัน สำหรับงบในภาพรวมงบประมาณปีนี้นะคะกรมบัญชีกลางแล้วก็สำนักงบประมาณก็ร่วมกันจัดทำรายงานเสนอครม.แล้วก็มีการออกเผยตัวเลขออกมานะคะ30 มกราคม 58 มีการเบิกจ่ายไปแล้ว 969,000 ล้านบาทต่ำกว่าเป้าหมายประมาณสัก 2.2% นะคะส่วนงบลงทุนค่ะของส่วนราชการเนี่ยถือว่าต่ำมากนะคะมีการเบิกจ่ายต่ำมากเพียงแค่ 13% เท่านั้นจากที่ตั้งเป้าไว้ถึง 87% ด้วยกันค่ะ มาดูความคืบหน้าเกี่ยวกับ นโยบายเศรษฐกิจดิจิทัลหรือว่า digital economy เนี่ยนะคะที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจก็ยืนยันนะคะบอกว่ากฎหมายฉบับนี้ต้องไม่ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลนะคะแล้วก็คาดว่าอีก2สัปดาห์ด้วยกันค่ะจะมีการนำกฎหมายชุดนี้เข้าสู่การพิจารณาของสนช.แต่ว่าถ้าหากจะให้มีการบูรณาการเศรษฐกิจดิจิทัลทั้งระบบอาจจะต้องใช้เวลา 2-3 ปีด้วยกันค่ะ นายสิทธิชัยโภไคยอุดมที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจนะคะแล้วก็รวมถึงเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ICT ค่ะก็ไปพูดคุยใน เวทีการสัมมนานะคะเกี่ยวกับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยในแนวคิด Digital Economy ก็บอกว่าถ้าหากจะสมบูรณ์ทั้งระบบต้องใช้เวลา 2-3 ปีด้วยกันแต่ว่าตอนนี้ที่มีความเป็นห่วงเนี่ยก็คือกฎหมายการจัดตั้งคณะกรรมการเศรษฐกิจดิจิทัลแล้วก็รวมถึงกฎหมายการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงกระทรวงนะคะก็อยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมการกฤษฎีกาคาดว่าจะนำเข้าเสนอต่อสนช.ได้ภายใน2สัปดาห์นี้นะคะ คนนี้ก็เป็นคุณอายะนะคะก็มาจากทาง Google นะคะก็มีหลายคนค่ะที่ไปพูดคุยแล้วก็ร่วมฟังงานสัมมนานี้นะคะ ส่วนกฎหมายที่ตกเป็นข่าวเกี่ยวกับการละเมิดลิขสิทธิ์ค่ะก็ยืนยันว่าอยู่ระหว่างการแก้ไขไม่ให้เกิดการละเมิดลิขสิทธิ์นะคะแต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องติดตามกันนั่นก็คือการเร่งเปิดประมูล 4G นะเพื่อให้ประชาชนนั้นเข้าถึงบริการอินเทอร์เน็ตได้เร็วขึ้นส่วนตัวก็มองว่ากสทช.นั้นจะมีการเปิดประมูล 4G ได้ในช่วงประมาณเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมนี้ซึ่งไทยจะต้องเร่งพัฒนาให้เป็นศูนย์กลางทางอินเทอร์เน็ตให้มีค่าบริการที่มีราคาถูกกว่าสิงคโปร์นะคะจะเป็นไปได้หรือไม่นะคะนี่ยังเป็นคำถามอยู่เดี๋ยวลองไปฟังเสียงคุณสิทธิชัยกันหน่อยค่ะ
กฎหมายที่เป็นข่าวกันอยู่มากๆว่ามีการละเมิดสิทธิ์เอ่ย มีการลักษณะค่อนข้างจะเป็นเผด็จการเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเพราะทุกๆมาตราทุกๆข้อที่มีการละเมิดสิทธิ์หรือ เผด็จการเนี่ยจะได้รับการแก้ไขหมดแต่ตอนนี้ก็อยู่ในการพิจารณาของกฤษฎีกาและมีการ มีการประชาพิจารณ์พอสมควร มติของคณะกรรมการเศรษฐกิจดิจิทัลเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับหลายกระทรวงหลายหน่วยงานไอ้กฎหมาย ฉบับนี้ก็จะเป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่จะมีมาตราลงโทษด้วย ถ้า คณะกรรมการบอกให้กระทรวงนี้ ทำอย่างนี้ภายในเวลาเท่าไหร่ ถ้าไม่ทำ เข้าใจว่ารัฐมนตรีและปลัดอาจจะถูกมาตรา 157 นะถ้า เท่าที่ทราบตอนนี้มาตรานี้ก็ยังอยู่ในกฎหมายนะฮะ กฤษฎีกาไม่ได้เอาออก ถ้ามาตรา
ว่าการจะทำนี้นะคะต้องคงบูรณาการเป็นทั้งระบบแล้วค่ะแต่ว่าทางอาจารย์วรากรสามโกเศประธานกรรมการบริหารสำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ก็ยอมรับนะคะบอกว่าประเทศไทยเนี่ยขาดการจัดการที่ดีจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัลได้เนี่ยต้องมีการค้าขายผ่านอินเทอร์เน็ตอย่างแพร่หลายด้วยนะคะโดยเฉพาะธุรกิจบริการอย่างเช่นโรงแรมและก็การท่องเที่ยวนอกจากนี้ที่สำคัญเนี่ยคือการซื้อหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงอาจารย์กันหน่อยค่ะ
ผมเชื่อว่า ในภาคการผลิตเนี่ย ประโยชน์ที่ได้จาก digital economy เนี่ยอาจจะไม่มากเท่ากับภาคบริการนะครับ โดยเฉพาะยิ่งภาคที่เรียกว่า hospitality นะครับ ซึ่งได้แก่พวกการท่องเที่ยว เรื่องอาหาร เรื่องการหย่อนใจ เรื่องความเดินทางพักผ่อนโรงแรมต่างๆเนี่ยพวกนี้จะได้ประโยชน์รวดเร็ว อย่างเช่นตอนนี้การจองโรงแรม การจองตั๋วดูภาพยนตร์ การซื้อหุ้นอะไรต่างๆ ก็เป็น digital economy อยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่ากฎกติกาที่เขาเรียกขออนุญาตภาษาอังกฤษที่เขาเรียกว่า enterprise architecture เนี่ย มันยังไม่ สอดคล้องเหมือนกันหมด ถ้าทำให้มันสามารถสานต่อกันได้อย่างราบเรียบ และใครก็ใช้ระบบได้ ที่สำคัญคือต้นทุนต่ำครับ และที่สำคัญกว่านั้นเนี่ยคือต้องมุ่งไปสู่การที่ทำให้ผลิตภาพหรือ productivity ของเศรษฐกิจไทยเราเพิ่มขึ้น อันนั้นคือหัวใจของ
ที่อาจารย์พูดถึงเรื่อง Enterprise Architecture เนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะนั่นก็หมายถึงการที่จะไปออกแบบเรื่องของโครงสร้างต่างๆนะคะของผู้ประกอบการที่จะให้มีการชำระผ่านทางการให้บริการของผู้ประกอบการเนี่ยมันจะต้องเป็นมาตรฐานเดียวกันแล้วก็เป็นระบบเดียวกันนั่นเองนะคะอาจารย์ถึงบอกว่ายังมีการขาดการจัดการดีนะคะที่ถ้าหากมีการจัดการที่ดีแล้วเนี่ยเศรษฐกิจดิจิทัลเนี่ยสามารถที่จะขึ้นได้อย่างรวดเร็วแน่นอนนะคะแต่ว่าถ้าหากย้อนกลับไปดูแผนงานที่รัฐบาลวางไว้ค่ะคุณผู้ชมคะก็ถ้าหากมีการจัดตั้งคณะกรรมการเศรษฐกิจดิจิทัลแล้วเนี่ยนะคะต้องมีการให้บริการอินเทอร์เน็ตทุกหมู่บ้านภายใน1ปี และใน3ปีต้องครอบคลุมทั่วประเทศนะคะและต้องส่งเสริมการใช้งานโดยภาครัฐเนี่ยจะต้องไปจัดตั้งหน่วยงานส่งเสริมให้ประชาชนเข้าสู่เศรษฐกิจดิจิทัลโดยเฉพาะการทำเว็บไซต์ขายของนะคะการกำหนดกลุ่มเป้าหมายใช้สมาร์ทโฟนได้เกิดการเรียนรู้ได้นะคะจะมีการดึงทั้งกลุ่มภาคอุตสาหกรรม SME ภาคการเกษตรให้มาเข้าสู่ระบบแบบนี้ได้ง่ายขึ้นนะคะแล้วก็จะเป็นการเพิ่มการช่องทางการค้าขายแล้วก็ทำให้เกษตรกรนั้นมีฐานะดีขึ้นอีกด้วยค่ะ การค้าชายแดนระหว่างไทยกับลาวนี้ในช่วงที่ผ่านมาถือว่ามีความสัมพันธ์ค่อนข้างดีแล้วก็เป็นมูลค่ามหาศาลทำให้เศรษฐกิจทั้งสองฝากฝั่งมีมูลค่าที่เยอะนะคะแล้วก็ความเป็นอยู่ของประชาชนดีด้วยนะคะมีความคืบหน้าในการบรรลุข้อตกลงเกี่ยวกับความร่วมมือทางการค้าระหว่างไทยกับลาวค่ะมีการลงทุนนะคะเพื่อที่จะมีการตั้งเป้าเพิ่มมูลค่าการค้าระหว่างกันปัจจุบันนะคะอยู่ที่ประมาณ 5,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะแต่ว่ามีการตั้งเป้าว่าในปี 2560 จะต้องเพิ่มมูลค่าให้ได้มากถึง 8,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ พลเอกฉัตรชัยสาริกัลยะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็บอกหลังจากที่มีการประชุมแผนความร่วมมือระหว่างกระทรวงพาณิชย์ไทยและกระทรวงอุตสาหกรรมการค้าแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวครั้งที่ 6 ซึ่งถือว่าครั้งนี้ไทยเป็นเจ้าภาพนะคะบอกว่าได้มีการพูดคุยหารือเกี่ยวกับความร่วมมือทางการค้าเศรษฐกิจและก็การแก้ไขปัญหาอุปสรรคทางการค้าและการลงทุนแล้วก็จะมีการผลักดันให้มีมูลค่าการส่งออกแล้วก็รวมถึงมูลค่าการค้าขายของทั้งสองฝั่งให้มากขึ้นถึง 8,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2560 ด้วยค่ะ
วันนี้ก็เลยเน้นประเด็นนี้ว่าจะเป็นไปได้ไหมที่เราจะตกลงกันประเด็นแรกว่าเราตั้งเป้าหมายการค้าระหว่างกันนะครับให้ได้สัก 8,000 ล้านเหรียญสหรัฐ นะครับในปี 2560 นะครับซึ่งทั้งสองประเทศก็เห็นพ้องต้องกันเพราะว่าที่ผ่านมานี่เราขยายตัวมาตลอดนะครับในปี 57 ที่ผ่านไปเนี่ยก็ได้ 5,000 กว่านะครับล้านเหรียญสหรัฐนะครับเพราะฉะนั้นเราตั้งเป้าไว้ถึง 8,000 ปี 60 เนี่ยก็ความเป็นไปได้แต่จะไปสู่เป้าหมายนั้นเนี่ยก็คงจะต้องมีอีกหลายเรื่องนะครับซึ่งผมเสนอเป็นยุทธศาสตร์ให้ทางพระท่านเขมณีเนี่ย
ในเวทีนี้นะคะก็ยังมีการตกลงร่วมมือส่งเสริมพัฒนาการค้าชายแดนนะคะไม่ว่าจะเป็นเวทีในการขับเคลื่อนแล้วก็การดูแลการเชื่อมโยงเศรษฐกิจของเมืองหน้าด่านให้เป็นรูปธรรมอีกด้วย มีแนวทางการดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์ของฝ่ายไทยนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมภาคเอกชนทั้งสองฝ่ายในการจัดตั้งศูนย์กลางการค้าปลีกค้าส่งการผลิตและการขนส่งโลจิสติกส์ชายแดนและบริการด้านการท่องเที่ยวสุขภาพและการศึกษาด้วยนะคะความร่วมมือกันระหว่างสำนักงานพาณิชย์จังหวัดกับแผนกอุตสาหกรรมและการค้าของ ตามแนวชายแดนไทยกับลาวนะคะถือว่ามีเมืองหน้าด่านเนี่ยที่ถือว่ามีความใกล้ชิดกันนะคะก็มีอยู่สัก 3-4 ที่ด้วยกันนะคะมีหนองคายเวียงจันทร์นะคะมุกดาหารสวรรณเขตมีเชียงของบ่อแก้วแล้วก็รวมถึงนครพนมคำม่วนนะคะอันนี้ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีความร่วมมือกันอยู่แล้วก็จะขยายมากขึ้นในอนาคตด้วยค่ะ พักกันสักครู่นะคะคุณผู้ชมคะช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวภูมิภาคนะคะไปดูเหตุการณ์ที่รถกระบะชนรถพ่วงบรรทุกน้ำตาลที่จังหวัดสระแก้วส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์นี้ค่ะ
ว่ากันว่าชีวิตมหาวิทยาลัยคือการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ แล้วการโตเป็น